ณ ถ้ำอันมืดมิดแสงจากกองไฟส่อง กระทบผนังหินปรากฏเป็นภาพวาดของสัตว์ป่าการล่า และชีวิตประจำวัน ร่องรอยเหล่านั้นไม่ใช่แค่การบันทึก แต่เป็นการสื่อสารความหวังความกลัว และความเชื่อของผู้คนในยุคบรรพกาล จากผนังถ้ำสู่ผืนผ้าใบ จากดินสีสู่สีน้ำมัน การวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น ได้วิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง แต่หัวใจสำคัญยังคงเดิม นั่นคือการถ่ายทอดเรื่องราวและอารมณ์ ความสามารถในการสร้างสรรค์ภาพ คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่าง ศิลปะไม่ใช่เพียงแค่การลอกเลียนแบบความจริง แต่เป็นการตีความการใส่จินตนาการและการแสดงออกถึงตัวตน ศิลปินมองโลกผ่านเลนส์ที่แตกต่าง และถ่ายทอดสิ่งที่เห็นผ่านสีเส้นและรูปทรง สร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนทั้งความงาม ความขัดแย้ง และความซับซ้อนของชีวิต ลองจินตนาการถึงภาพวาดสีน้ำมันที่เต็มไปด้วยแสงและเงา แสงแดดยามเช้าที่สาดส่องลงบนทุ่งหญ้าเขียวขจี หรือภาพเหมือนบุคคลที่แฝงไปด้วยเรื่องราวและความรู้สึกเบื้องลึก ศิลปะสามารถตรึงช่วงเวลาไว้ สร้างความประทับใจและกระตุ้นให้เกิดการครุ่นคิดการวาดภาพการบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในแกลเลอรี่หรือพิพิธภัณฑ์ แต่แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่ภาพประกอบในหนังสือไปจนถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ ทุกสิ่งล้วนมีองค์ประกอบทางศิลปะที่ส่งผลต่อความรู้สึกและการรับรู้ของเรา ศิลปะเป็นภาษาที่ไร้เสียง แต่ทรงพลังสามารถสื่อสารข้ามพรมแดนทางภาษาและวัฒนธรรม ภาพวาดเพียงภาพเดียวสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่ยาวกว่าหนังสือเล่มหนา สร้างความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจระหว่างผู้คน บางครั้งศิลปะก็เป็นเหมือนกระจกสะท้อนสังคม สะท้อนปัญหาความอยุติธรรมและความเหลื่อมล้ำ ศิลปินใช้ผลงานของตนเป็นกระบอกเสียง เรียกร้องความเปลี่ยนแปลงและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนลุกขึ้น สู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ในขณะเดียวกัน ศิลปะก็เป็นเหมือนยาใจเป็นแหล่งพักพิงทางจิตใจช่วยเยียวยาบาดแผลในใจ และสร้างความสุขให้กับผู้คน ความงามของศิลปะสามารถปลอบประโลมจิตใจที่เหนื่อยล้า และเติมเต็มความหวังให้กับชีวิต การวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น จึงเป็นมากกว่าแค่ทักษะหรือเทคนิค แต่เป็นการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ เป็นร่องรอยที่ทำให้เราแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จากยุคสมัยหนึ่งสู่อีกยุคสมัยหนึ่ง เทคนิคและสไตล์การวาดภาพอาจเปลี่ยนแปลงไป แต่ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ในการถ่ายทอดเรื่องราวและความรู้สึกยังคงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดแบบเหมือนจริง ภาพวาดนามธรรม หรือภาพวาดแนวอื่นๆ ทุกสิ่งล้วนมีความหมายและคุณค่าในตัวของมันเอง ศิลปินแต่ละคนมีวิธีการแสดงออกที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง บางคนชอบใช้สีสันสดใส บางคนชอบใช้สีโทนอบอุ่น บางคนชอบวาดภาพทิวทัศน์ บางคนชอบวาดภาพคน แต่สิ่งที่พวกเขามีร่วมกันคือความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนถึงโลกภายในของตนเอง ลองมองดูภาพวาดที่คุณชื่นชอบ ลองสังเกตสีเส้น และรูปทรงที่ศิลปินใช้ ลองพยายามทำความเข้าใจเรื่องราวและความรู้สึกที่ศิลปินต้องการสื่อสาร แล้วคุณจะพบว่าศิลปะไม่ได้ยากอย่างที่คิด ศิลปะเปิดกว้างสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปินมืออาชีพ หรือผู้ที่เริ่มต้นวาดภาพเป็นครั้งแรก สิ่งสำคัญคือการปล่อยใจให้เป็นอิสระ กล้าที่จะทดลองและสนุกไปกับการสร้างสรรค์การวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น เป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกสมาธิพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และผ่อนคลายความเครียดการวาดภาพสามารถเป็นทั้งงานอดิเรก และอาชีพ เป็นทั้งการบำบัดและแรงบันดาลใจ ไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะวาดภาพด้วยดินสอ สีน้ำสีน้ำมัน หรือสื่ออื่นๆ สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นและฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งค้นพบสไตล์และเทคนิคที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองมากยิ่งขึ้น อย่ากลัวที่จะผิดพลาด อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ เพราะความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และการทดลองคือสิ่งที่ทำให้คุณค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง ศิลปะไม่มีถูกผิดไม่มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัว สิ่งสำคัญคือการแสดงออกถึงตัวตนของคุณอย่างเต็มที่ และสร้างสรรค์ผลงานที่คุณภาคภูมิใจ ปล่อยให้จินตนาการของคุณโลดแล่น ปล่อยให้สีสันและเส้นสายนำทาง ปล่อยให้ความรู้สึกของคุณถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาด แล้วคุณจะพบว่าการวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น เป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์และเติมเต็มชีวิต ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของการวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น ที่กว้างใหญ่และไร้ขีดจำกัดมากกว่าที่คุณเคยจินตนาการ ลองนึกภาพสีสันที่สดใสเส้นที่พลิ้วไหว และเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพวาดแต่ละภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนบนผนังถ้ำเมื่อหลายพันปีก่อน หรือภาพวาดนามธรรมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก การวาดภาพการบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น คือการเดินทางข้ามเวลาและวัฒนธรรม ในยุคเรเนซองส์ศิลปินอย่างเลโอนาร์โด ดาวินชี ได้ใช้การวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น เป็นเครื่องมือในการศึกษาธรรมชาติและกายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์ ผลงานของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพวาดที่สวยงาม แต่ยังเป็นบันทึกทางวิทยาศาสตร์ที่ล้ำค่า ในขณะที่ศิลปินอิมเพรสชันนิสต์อย่างโคลด โมนได้ใช้สีและแสงในการถ่ายทอดความประทับใจในสิ่งที่เห็น เขาไม่ได้พยายามที่จะวาดภาพให้เหมือนจริง แต่พยายามที่จะจับภาพช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป และในโลกของศิลปะสมัยใหม่ ศิลปินอย่างปาโบล ปิกัสโซได้ท้าทายขนบธรรมเนียมเดิมๆ ด้วยการสร้างสรรค์รูปแบบใหม่ๆ ที่แสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ในศตวรรษที่ 20 การวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนผืนผ้าใบหรือกระดาษ แต่ยังสามารถพบได้ในรูปแบบอื่นๆ อีกมากมาย เช่นภาพวาดบนร่างกายงานประติมากรรม หรือแม้แต่ในโลกดิจิทัลศิลปะไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่มีพรสวรรค์เท่านั้น ทุกคนสามารถเรียนรู้ที่จะวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น ได้เพียงแค่มีความตั้งใจและความมุ่งมั่น เริ่มต้นจากการสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างละเอียด ลองมองหาเส้นรูปร่างและสีสันที่น่าสนใจ จากนั้นลองถ่ายทอดสิ่งที่คุณเห็นลงบนกระดาษด้วยดินสอ หรือสี ไม่ต้องกังวลว่าภาพวาดของคุณจะไม่สมบูรณ์แบบ เพราะไม่มีใครวาดภาพได้สมบูรณ์แบบตั้งแต่ครั้งแรก สิ่งสำคัญคือการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และเรียนรู้จากความผิดพลาด ลองศึกษาเทคนิคการวาดภาพการบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้นต่างๆ เช่น การแรงเงาการใช้สีการสร้างองค์ประกอบและการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก มีแหล่งเรียนรู้มากมายที่คุณสามารถเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือวิดีโอออนไลน์ หรือคอร์สเรียนต่างๆ เลือกวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะกับคุณ และอย่าหยุดที่จะพัฒนาตนเองการวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างภาพที่สวยงาม แต่ยังเป็นการพัฒนาทักษะที่หลากหลาย เช่น สมาธิความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาและการสื่อสาร เมื่อคุณวาดภาพการบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น คุณจะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ได้สำรวจความคิดและความรู้สึกของตนเอง และได้ปลดปล่อยจินตนาการอย่างเต็มที่ การวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น สามารถเป็นเครื่องมือในการบำบัดจิตใจ ช่วยลดความเครียดความวิตกกังวล และความเศร้าการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ สามารถสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง และช่วยให้คุณรู้สึกเติมเต็มในชีวิต อย่าเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น เพราะทุกคนมีสไตล์และวิธีการวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้นที่แตกต่างกัน จงโฟกัสไปที่การพัฒนาตนเอง และสนุกไปกับการสร้างสรรค์ผลงานของคุณเอง แบ่งปันผลงานของคุณให้ผู้อื่นได้ชม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัวหรือคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์การได้รับคำชมหรือคำติชมจากผู้อื่น จะช่วยให้คุณพัฒนาตนเองได้มากยิ่งขึ้น เข้าร่วมกลุ่มศิลปะหรือชมรมวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับผู้อื่น การมีเพื่อนร่วมทางจะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจ และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในการเดินทางบนเส้นทางศิลปะ ไปชมพิพิธภัณฑ์และหอศิลป์เพื่อศึกษาผลงานของศิลปินคนอื่นๆ และหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ การได้เห็นผลงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ จะช่วยเปิดโลกทัศน์ของคุณ และกระตุ้นให้คุณสร้างสรรค์ผลงานที่ดียิ่งขึ้น อย่ากลัวที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆ ลองใช้เทคนิควัสดุ และรูปแบบที่แตกต่างกัน การทดลองจะช่วยให้คุณค้นพบสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง และสร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นการวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสี และเส้น เป็นกระบวนการที่ไม่สิ้นสุด จงเรียนรู้อยู่เสมอ และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปินมืออาชีพ หรือผู้ที่เริ่มต้นวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้นเป็นครั้งแรก จงจำไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ ความรักและความสนุกในการสร้างสรรค์ ปล่อยให้สีสันและเส้นสายนำทาง ปล่อยให้จินตนาการของคุณโลดแล่น และปล่อยให้ความรู้สึกของคุณถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาด แล้วคุณจะพบว่า การวาดภาพการบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น เป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์และเติมเต็มชีวิตอย่างแท้จริง คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณหยิบดินสอขึ้นมา และเริ่มต้นการเดินทางในโลกแห่งศิลปะอันไร้ขีดจำกัด อย่ารอช้า เริ่มต้นวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้นวันนี้ ดังนั้นอย่าหยุดที่จะเรียนรู้อย่าหยุดที่จะสร้างสรรค์ และอย่าหยุดที่จะแบ่งปันเรื่องราวของคุณผ่านงานศิลปะ การเปิดรับแรงบันดาลใจใหม่ๆจากศิลปินท่านอื่น การทดลองเทคนิคที่หลากหลายและการพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดนิ่ง คือกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่การเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้น หรือเป็นผู้มีประสบการณ์การวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสี และเส้น คือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด จงปล่อยใจไปกับความรักและความสุขที่ได้จากการสร้างสรรค์ ให้สีสันและเส้นสายเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวจากภายในจิตใจ จงระลึกเสมอว่าการวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น คือภาษาที่สามารถสื่อสารได้ทุกสิ่ง เป็นประสบการณ์อันลึกซึ้งที่เติมเต็มชีวิต และเชื่อมโยงเราเข้ากับความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะจุดประกายความกล้าหาญให้คุณ คว้าเครื่องมือในมือ แล้วเริ่มต้นการเดินทางสำรวจโลกแห่งศิลปะอันกว้างใหญ่ ปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณโบยบิน และสร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนตัวตนของคุณอย่างแท้จริง อย่าลังเลที่จะเริ่มต้นการวาดภาพ การบันทึกความรู้สึกด้วยสีและเส้น รอคุณอยู่ เพื่อปลดปล่อยจินตนาการ และสร้างสรรค์เรื่องราวของคุณเอง ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย